บัดนี้วันที่12มกราคม2567เป็นวันที่10ที่ข้าพเจ้าอรชาดาจันทรสถาพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธมาบูชาสังฆาบูชาและอาจารยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอน 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัตราคชจันตุเทวตาสธรมังมุนิราชสา,าสุนันตุสขขักขามกขทัง สเคกาเมจรูปเปคิริสิกะรัตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตารุวนาคหานีเคหวัทุมหิเตเตภูม,มาจียันตุเทวาชาลทาทธาวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจนังสาธาโวเมสุนันตุ ธรร,าารธรรมสาวนาาโลอายามพัทันตาธรรมสาวนาาโลอายามพัทันตาธรรมสาวนาาโลอายามพัทันตาสองบทบูชาพระลัตนะไกรอิมินาสการยนะพุทธทงอภิปูชยมามะอิมินาสการยนะธรรมมังอภิปูชยมามะอิมินาสกาเรยนะสังฆังอภิปูชยมามะ สามบทการะลัตนาไตรอรหังสมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภคว,าวาตาธโมธาม,มังนามาซมงสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโค้างขางนามามิ สบทสวดนามการเศริคาถานามโอตสาะระขวะโตอะระหะโตสตโัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนามโอตสาะระขวะโตอะระหะโตสตโัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนามโอตสาะระขวะโตอะระหะโตสตโัมมาสัมพุทธ,ธัสสะ5บทสวดไตรสรณคมนัปาฐะ พุทธังสรนังคะฉามิทำมังสรนังขะฉามิสั่งคังสรนังคะฉามิทุติยามปีพุทธังสรนังคะฉามิทุติยามปีทำมังสรนังคะฉามิทุติยามปิสังคังสรนังคะฉามิตัติยามปีพุทธังสรนังคะฉามิตัติยามปีทำมังสระนังคะฉามิตติยามปิสั่งคังสรนังคะฉามิ 6. บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะโสทิเมโหตุสัพพานัตทิเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะโสทิเมโหตุสัพพานัตทิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะโสทิเมโหตุสัพพาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสัธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษานางพุโทโธภะคะวาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตภะคะวาตาธรโมสารทิิทโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจัตงังเวทิตโพวินโูหิต ก้าสังฆานุสต uhh ิสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางสตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคารา ะะเอสพาคาวะโตสาวกะกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทาคิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตรังบุญยะเขตตังโลกัสาติสิบรัตนสูตรยานีทาภูตานิสมาคตานิ ภมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเวภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสกัจจะสุนันตุภาสตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเเเมตังกะโลธะมนุสิยาปชายะทิวาจารรโตจะหรันติพระเยพลิงตัสมาหิเนรคถะอัปปามตายางกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเเคสุวายางรัตนังปณีตังณโนสัม มังอตถิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุคยังวิราคังอมตตังปณีตังยะทัชคา,าสักกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยามพุทธเศถโทรปริวาันอาีสุจริงสมาธิมานันตริกัญยามาหุ สมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัสทิโหตุเยปุคลาอัฏฐังปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกคินยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัสทิโหตุ เยสุป,ปยุตตามนัสสาทับเหนะนิกามิโนโคตมะสาสานามหิเตป,ปฏิปัตาอามาตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงพุชมนาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจัจเจนะสวัธิโหตุยะถิ่นทะคีโล